ค่ะวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนนะคะ อันนี้เราเขียนไว้ว่านะคะ ใครครับนะคะเราแกล้งแบบว่าเราเป็นแฟนนะคะ กูไง นะคะ ใครจะ โหช้ามากนะคะ ตอนนี้ช้านะคะ เน็ตช้านะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ แป๊บนึงนะ โอ้ได้แล้วนี่หว่า โทษโทษโทษ โอ้ยเขากำลังจะตอบค่ะ อีสานเลนเดอร์ โอ้ยได้ตัวเตะดิ อันนี้อีสานเลนเดอร์นะคะ มิว อะไรคะมิว นี่ค่ะหาละ ตอนนี้เขายังไม่ตอบอะไรเลยนะคะแบบ นี่ค่ะถ้าใครอยากเป็นเขานะคะ นี่เลยค่ะชื่อนะคะ โอ้ทำไมตอบช้าจัง อุ้ยตอบไปยะ โทษที คือเน็ตมันช้าเองอะ หรอ สงสัยจะเหมือนค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ อีอี แอป Store ไปก่อน ตอนนี้ต้องแอป Store ไปก่อนนะคะ พอตอนท้ายๆค่อยเฉลยค่ะ ตอนนี้แบบแอบแอบไปก่อนนะคะแบบ ตอนนี้ยังไม่อ่านนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ถึงนะ แป๊บนะคะต้องคอย อืม ตอบตอบได้ทีละคำ ตั้งนาน โอ้ย ขอโทษ ขอโทษจะทำไงดี ไม่รับก็แล้วกันนะ แบบ โอ้ยแบบโอ้ยแบบ โอ้ย ถ้าแบบถ้าจะแบบโอ้ยมันก็จะแบบใครจะแอบเสียงล่ะเราแบบแอบเสียงผู้ชายไม่เป็นนะ คือแบบเราแอบเสียงผู้ชายไม่เป็นนะ ก็เลยแบบต้องแบบ ไม่ต้องรับไง ถ้ารับก็คือแบบโดนเต็มๆนะคะ ด่าค่ะ เราจะโดนด่านะคะ แล้ว แม่หมิวใช่ใช่ ของ แบบ แอปสตาร์ได้แบบถ้าถ้ามันรู้นะเราโดนด่าเต็มๆอ่ะ ขอดูนะคะว่ามันจะด่าว่าอะไรนะคะ กำลังตอบค่ะกำลังตอบ รอ รอนะคะ มิว อะไรแค่หมิวแล้วทำไมหมิวแล้วทำไม เชื่อ โอ้อุตส่าห์ไหลแล้วนะ ต้องสนกระเป๋า อืม อะไรครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องใน YouTube นะ YouTube อ้ายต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 าย มันต้องไปแล้ว มันไปได้โดน รับนะ อ้าว เอามันคือเป็นจังซี่ล่ะ แบบ มันไม่เชื่อเหรอ อยากรู้มันไม่เชื่อเหรอ เอา
ผู้ใดล่ะ เออผู้ใดล่ะนะ
อือฮึ มันวางสายใส่ มันเล่นอย่าง มันเล่นอย่างนี้เหรอ มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ แบบ จะไปประตู
ไม่ได้กลัว
เล่นเกมอะไรของมึงนี่
เกมไก่ ไก่หนึ่งไก่สองไก่สาม
ต้องโทรหามันนะบอกให้โทรไปเล่นด้วย ถ้าไม่โทรไปก็แบบ คนนั้น นี่ไหนสอง นี่ไหนสอง อะไรนะ อยู่ไหน บ่ไปเล่นน้ำอีหลิวนะ แค่นี้แหละเด้อบ่ว่างทำงาน ได้ App Store ได้จริง มันกำลังทักมานะ อ๋อ กดผิดนะ กดผิด กดผิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ มันกำลังทักอะไรมานะคะ อะไร ถ้าแบบ App Store ไปแล้วอะ App Store ตอบแล้วนะคะ ตอบแล้วค่ะ ตอบแล้วค่ะ ตอนนี้ตอบแล้วค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ว่าอยู่บ้าน ตลกตลกตลก ซึ่งมันก็รู้นะคะตอนว่าเป็นแล้วนะ แต่มันก็ยัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด แชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใคร อยากจะเม้นอะไรก็เม้นด้านล่างเลยนะคะ ตอบทุกเม้นค่ะ